รีวิวส่งปืนเก่ามาโมใหม่นะครับของน้านพดล น้านพดลนี่เขา ก็บอกที่แล้วก็เป็นปืนสำเร็จไปหนึ่งตัวเป็นตัว ปีกซุปเปอร์แต่อันนี้เป็นปืนเก่าที่เขาส่งมาครับมันเป็นไม้ทั้งชิ้นเลย ความรู้สึกผมนะ ผมมองแล้วผมว่า ปืนเนี่ย ตัวรางกับพันท้ายมันมันเบี้ยวๆจากกัน มันเลยตั้งปีกยากแต่ผมก็ตั้งเผื่อไว้สองอันคือยกเล็งไว้แล้วให้ปีกมันขนาน รู้สึกว่ารางมันจะคดมาทางซ้ายๆหน่อยๆเลยนะ ตั้งแต่ช่วงกลางเนี้ย ช่วงตรงกลางเนี้ยรู้สึกว่าต้องต้องเลยนี้ไปมันจะเอียงมาทางซ้ายหน่อยๆนะเขาก็ปืนนี่ก็ให้ทำสีดำ ให้ขา ขาล็อกข้อแต่ง ปีกโรลเลอร์เดี่ยว นี่ครับแล้วก็ ก็ตอนแรกว่าจะเป็นกระโจมไกมีเนียม แต่ก็เห็นทรงปืนแล้วมันน่าอย่างนี้จะสวยกว่าหรือก็ทำคล้ายๆคานเวียงครับทรงคล้ายๆแต่ยึดติดมันโยกไม่ได้หรอก แต่ไม่มี safe นะครับตัวนี้ ธรรมดาก็น่าจะเสร็จแล้วนะไก ทำทำไกมาตัวนี้ตัวที่สอง ตัวแรกทำแล้วมันไม่ถูกใจผม ตัวแรกทำแล้วมันไม่ถูกใจก็เลย ทำใหม่ เสียงเข้ามันจะดังหน่อยครับแต่มันเข้านิ่มครับเนี่ย แต่ระบบก็คือ แยกส่วนทำการทำการนี่นะครับใส่ลูกไปไกลไม่กระดิกนะนี่เข้าไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราจะช่วงชักของหน้านี้ ผมทำไป ช่วงช่วงดึงยางระหว่างขอบปีกถึงหน้าไกนี่ เจ็ดสิบห้าครับ ถ้าเกี่ยวถึงที่เกี่ยวนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบครับ นั่นประมาณนั้นครับ เจ็ดสิบเต็มก็นี่ครับนะลองท้าย อันนี้นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปเทสกัน ลูก ห้ามิล กับสาย หนึ่งร้อยห้าสิบครับที่น่าจะได้ไปก็มียางนี้ยางสิบสี่มิล คู่หนึ่ง แล้วก็ลูกห้ามิล ลูกหนึ่งอันนี้ก็ให้ไป แต่มันก็ไปใช้กับไอ้ลูกที่น่าใช้ก็กระบอกนั้นได้อยู่ครับกระบอกที่แล้วได้โอเคครับเดี๋ยวไปทดสอบนะครับ